เผยเบื้องลึกคำสารภาพอดีตพระอาจารย์คมไม่ได้แค่อมเงินวัดรับเสพเมถุนในกุฏิ จากกรณีที่ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามรวมกันจับกุมนายคมหรือพระอาจารย์คมนายวุฒิมาหรือพระหมอและนางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวของนายคมในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและรับของโจร สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับการประสานจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้ทำการตรวจสอบพฤติกรรมของนายคมหรือพระอาจารย์คมประธานฝ่ายสงฆ์ของวัดป่าแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาว่ามีการทุจริตเงินวัด จากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าพระอาจารย์คมเป็นพระผู้ดูแลการใช้จ่ายเงินต่างๆของวัดรวมถึงเงินที่ญาติโยมมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกับทางวัดรวมกับเจ้าอาวาสวัดหรือพระหมอมีพฤติกรรมนำเงินทำบุญบางส่วนของวัดไปใช้จ่ายส่วนตัวโดยสั่งการให้เจ้าอาวาสนำเงินสดไปมอบให้นางสาวจุฑาทิพย์น้องสาวของตนเพื่อฝากเข้าบัญชีธนาคารจากการตรวจค้นบ้านพักของนางสาวจุฑาทิพย์พบเงินสดกว่า51ล้านบาทและพบเงินวัดที่อยู่ในบัญชีเบื้องต้นกว่า130ล้านบาทรวมยอดกว่า180ล้านบาทอีกทั้งยังทราบว่าพระอาจารย์คมในระหว่างที่ถือสมณเพศนั้นได้มีการเสพเมถุนภายในกุฏิของวัดซึ่งเป็นการอาบัติปาราชิกตามข้อบัญญัติทางพระธรรมวินัยอีกส่วนหนึ่งจากที่ได้รับร้องเรียนทางลับให้ตรวจสอบพฤติกรรมของอดีตพระทั้งสองรูปโดยพฤติกรรมแรกเกี่ยวกับการประพฤติผิดพระธรรมวินัยเสพเมถุนส่วนพฤติกรรมที่สองเป็นเรื่องของการเปิดบริหารเงินไม่โปร่งใสนำเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือนำเงินวัดไปใช้ส่วนตัวซึ่งหลังรับเรื่องจึงมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจนพบว่าทั้งคู่มีพฤติกรรมส่อไปในทางดังกล่าวจริงจึงแจ้งไปยังคณะปกครองก่อนท้ายที่สุดก็ยอมรับว่ามีพฤติกรรมนั้นจริงส่วนเรื่องยักยอกเงินวัดนั้นเป็นเรื่องของคดีอาญาจึงประสานมายังกองปราบให้ช่วยตรวจสอบจนนำมาสู่การจับกุมดังกล่าว โดยจับกุมตัวนายคมได้ในพื้นที่กรุงเทพส่วนนายวุฒิมาจับกุมได้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาขณะที่นางสาวจุฑาทิพย์จับกุมตัวได้ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี โดยตำรวจกองปราบปรามได้พบว่าอดีตพระอาจารย์คมและพวกใช้วิธีการซุกซ่อนเงินสดที่มีจำนวนมากเกินกว่าจะเก็บในกระเป๋าเงินและกระเป๋าเดินทางในบ้านพักของน้องสาวรวมกว่า 51 ล้านบาท นอกจากนั้นยังมีเงินในบัญชีธนาคารอีกกว่า 130 ล้านบาทโดยจากการแถลงข่าวระบุว่ามีวิธีการหาเงินพวกนี้ นอกจากเงินทำบุญที่ญาติโยมมีจิตศรัทธาถวายวัด ยังมาจากการที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจัดกิจกรรมต่างๆในวัด จุดประสงค์เพื่อหาเงินโดยตรง ส่วนเรื่องที่จะมีการดำเนินคดีความผิดเกี่ยวกับมาตรา 112 ด้วยหรือไม่นั้น จากหลักฐานที่มีอยู่ยังไม่พบความผิดดังกล่าว ในส่วนของการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง3ให้การสารภาพว่าได้นำเงินของวัดออกมาจริง รวมถึงในระหว่างที่ถือสมณเพศนั้นได้มีการเสพเมถุนแบบชายรักชายในกุฏิของวัด ซึ่งถือเป็นการอาบัติปาราชิกตามข้อบัญญัติทางพระธรรมวินัยอีกข้อหนึ่ง ทางผู้ต้องหาจึงสมัครใจที่จะลาสิกขา นอกจากนี้ยังพบพระสงฆ์อีก2รูป และฆราวาสอีก1คนที่มีข้อมูลว่ามีความสัมพันธ์กับนายคมด้วยเช่นกัน โดยที่พระสงฆ์2รูปนั้นก็เป็นพระลูกวัดของวัดป่าธรรมคีรี และได้ลาสิกขาไปแล้ว โดยนายคมถูกแจ้งรวม2ข้อหาได้แก่ เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ส่วนนายวุฒิมาหรือพระหมอถูกแจ้งรวม2ข้อหาได้แก่ เป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และคนที่3น้องสาวของนายคม ถูกแจ้งรวม3ข้อหาได้แก่ เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และรับของโจร สำหรับพระวชิรญาณโกศล วิหรือพระอาจารย์คม นับเป็นพระหนุ่มสายวิปัสสนากรรมฐานชื่อดัง สนใจและศรัทธาในคำสอน และแนวทางการฝึกภาวนาของพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี และอุบาสิกาจันดีโลหิตดี น้องสาวของหลวงตามหาบัว มาตั้งแต่สมัยเรียนระดับมัธยมศึกษา ในช่วงที่พระอาจารย์คมบวชและศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยเขตวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เดินทางมาที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อหาที่สงบในการปฏิบัติธรรม และตั้งที่พักสงฆ์ธรรมคีรีขึ้น จากนั้นจึงเริ่มมีลูกศิษย์และผู้ศรัทธาร่วมบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อสร้างวัดป่าธรรมคีรี พระอาจารย์คมมีลูกศิษย์เลื่อมใสศรัทธาในแนวทางการสอนวิปัสสนากรรมฐานจำนวนมาก รวมไปถึงผู้ที่มีชื่อเสียง นักธุรกิจ ข้าราชการระดับสูง นักการเมือง และดารานักแสดงด้วย สำหรับประวัติพระอาจารย์คมนั้นจบชั้นมัธยมปลาย โรงเรียนวัดบวรนิเวศ จากนั้นเข้าศึกษาต่อที่คณะวรรณศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รุ่น KU 61 สนใจและศรัทธาในคำสอน และแนวทางการฝึกภาวนาของหลวงตามหาบัวอย่างที่กล่าวไป พระอาจารย์คมอภิวโรเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางครั้งแรกในปี 2564 เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระคมอภิวโรเป็นพระราชาคณะนามว่าพระวชิรญาณโกศล โดยมีข่าววงในอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูกันนะคะ ซึ่งเนื้อหาก็ได้ระบุไว้ว่าสาเหตุที่ปลดพระอาจารย์คมวัดป่าธรรมคีรี ข้อหาทุจริตเงินวัดและแอบอ้างชื่อหลวงตามหาบัวเพื่อหาเงินสร้างเจดีย์พระอาจารย์คมได้รับการนับถือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นที่นับถือของคนรวยนักธุรกิจไทยอย่างกว้างขวางที่เป็นตระกูลใหญ่ๆ คำพูดที่สร้างชื่อให้พระคมก็คือในหลวงร.10 ทรงเป็นอัจฉริยะคมในฝักและปิดทองหลังพระท่านทรงงานหนักมาก สรุปสั้นๆ คือพระที่ได้รับการรับรองจากในวังนั่นเอง เรื่องอื้อฉาวก่อนหน้านี้คือการฉันบวบ แต่ที่หนักกว่านั้นคือการแอบอ้างชื่อของคนอื่นเพื่อหาประโยชน์เข้าตัว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เบื้องบนเกลียดมาก และจะลงโทษคนพวกนี้อย่างหนัก พระคมถูกกองปราบหิ้วไปถอดจีวรที่บวรนิเวศและบรมบพิตรให้จำสนมที่ทวีวัฒนาราม ส่วนเรื่องต้องถูกโกนหัวหรือไม่ไม่ใช่ประเด็น เพราะเป็นพระก็ต้องโกนหัวอยู่แล้ว ต้องขอย้ำว่าข่าววงในนี้เชื่อถือได้หรือไม่ได้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ